อัปเดตอีกแล้ว แต่ผมเข้ามาในนี้แล้ว ทำยังไงออกไป spawn ให้คนไม่ดูไม่ได้ quest ก็มาใหม่ quest ปืนก็มาใหม่ มาใหม่หมดเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะ ผมจะไปใช้ วี แปด นะ เพื่อที่จะซิ่งให้ถึง สองหมื่นห้าพัน เพื่อจะไปจัดการพวกซัมบี้ คาร์โบซัมบี้ เพราะว่าผมจะไม่ใช้ bug อะไรทั้งนั้น ฆ่าอย่างเดียว ถ้าไม่ฆ่าจะไม่ได้ achievement ผมอาจจะดูก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ตอนนี้ผมใช้อัปเดตเหมือนเดิม ล้อก็ไม่ใช่เล็ก ล้อก็ไม่ใช่เดิม น้ำมันก็จะไม่ใช่เดิม อีกต่อไป น้ำมันจะกลายเป็นดีเซล ฮ่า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 เมื่อเจอ วี แปด ผมก็ต้องไปหาดีเซลอีก แล้วต้องเช็คด้วยว่ามันได้ไหม อ่ะ ดูนะ กดตรงนี้ไม่ได้ กดตรงนี้นี่เอง อ่ะ อ่ะ กดตรงนี้ไม่ได้ มา ต้องกดตรงนี้เท่านั้น เมื่อถ้าคุณกดอัปเดต มันวางกระเป๋าไม่ได้ฮะ เนี่ย มันวางกระเป๋าไม่ได้ เมื่อจับของ แต่ผมต้องรีบเติมน้ำมันให้เสร็จ แล้วก็ออกจากที่นี่ไป เอ้ย ไม่มีบ้านอะอ๋อ เห็นบ้านอยู่ ว่าบ้านหายไปไหน โอเค เสร็จแล้ว วาง อ่า หยิบ กิน ไม่เต็มหา ไปหากระเทียมไป หากระเทียมก่อน หากระเทียม หาเทียม หากด กระเทียม กระเทียมมามาให้พี่หน่อย โอเค กิน เอ้ย เต็มไปแล้ว ไป ไป ไปเลย ไม่ต้องปิดประตูบ้าน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ฝนหยด ฝนตกก็ไม่เป็นไร ขออัปเดตใหม่นะ ก็คือ อ่ะ กดเปิดง่ายเลย เบรกมือ สบายมาก อันนี้คือถอยหลัง โอเค ถูกแล้ว สบายมากเลย ปุ่มเล็กปุ่มใหญ่ กดออกอย่างง่าย สบายมาก พอตอนนี้ผม ผมกำลังใส่ล้อใบ ล้อใหญ่ดิ ไม่ใช่ล้อใหม่ เอ้ย กดตรงนี้ได้ด้วย กดตรงนี้ได้ด้วย กดตรงนี้ มูฟอ่ะ มาแกน อ่ะ เปิด เปิดไม่ได้ อ่ะ กดไม่ได้ อ๋อ อัปเดตใหม่หมดเลย ถ้ากดเยสอะ ทุกคนถ้ากด โอ้ย หิน อ้าว ไม่สนใจดีกว่า ไฟเต็มด้วย โอ้ย ไฟจะเต็มเลยตอนนี้เนี่ย ผมจะไม่สปอน แต่ผมต้องการหาตรงนี้ก่อน ผมจะไม่สปอนอะไรทั้งนั้น เพราะว่านี่คือการขับรถที่ง่ายที่สุด ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาก ไม่ใช่ยากดิ ง่าย ไม่ใช่ยาก ไม่ใช่เรื่องยากด้วย เออ เสียงใครที่กดโน่ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะ แต่ผมกดเย็ดไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ ผมรู้ ผมรู้ เออ นี่เสียงใครอ่ะใครเว้นผ่านไป หลอกเล่นนะทำเสียงเฉยๆเด็กทำเสียงเอ้ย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 อ้า โอ้เสียความเร็วเลยจะไปหาสักหน่อยต้องรีบไปหาอุ้ยหินหินหินเฮ้ย ความง่ายด้วย วันนี้ใส่ล้อใหญ่ โอ้อย่างเร็วว่าอย่างเร็วมากเลยอย่างเร็ว แมนแมนแมน โอ้อย่างเร็วว่ะเร็วมากโอ้ยทำไมคอนรถผมไปกดตรงอื่นเฉยเลย เอ้ยเฮ้ยหินหิน ขวางในกลางขวางอะไรตอนนี้ชนอะไรตอนนี้ถามหน่อย อ๋อใช้ทางนี้แหละทางนี้ ตอนนี้ผมไม่สามารถอะไรทั้งนั้นนะซูมก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเอ่ยเอ้ยขอสั่งของหน่อย สั่งของว่ามีอะไรมั่งพี่ลุงพี่เอาไม่ได้ ไม่ได้อ่า ลุงเพี้ยนเดี๋ยว นี้ เอ้ย เอ้ยลูกเอ้ยเอ้ยผมเริ่มหิวแล้วอะ เบรก เอ้ยเบรกลืมไปว่าเบรกเบรกง่ายดิ เอ้ยไม่ต้องแวะดีกว่าไปไป ไปเลยผ่านตัวนี้เลยเอ้ยหรือแวะดี แวะดีแวะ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 ดีแวะดีแวะดีเพราะว่า achievement ในอันนี้ก็ไม่ยังไม่ได้ โอเค เบรกเบรกเบรกสิ เบรกง่ายไม่ใช่หรอเจ้าเอ้ยเบรก โอ้ โอเค เอาออก กระเป๋า มาเลย เร็วกันสุดแรง วาง เก็บ แล้วมันบัก โอเค ชาบอส ฉันเหลือแกไปตั้งนานแล้วนะ ตัวนี้หายไป ฉันเหลือเจ้าไว้ตั้งนานแล้วนะ ฉันเหลือว่าเจ้าไว้ตั้งนานแล้วนะ ทีนี้ฉันจะเอามา จะเอาคืน แต่ไม่โดนด้วย โอ้มันก็มาแล้ว เย่ ตายสักที สี่นัดหรือห้านัดนะจำไม่ได้ น่าจะสี่นัด เก็บ เจ้าจงหายไปซะเอาของมานี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้อัปเดตเลยนะ วิธีวางที่ให้ไปที่ให้รถไป ที่ถูกต้องก็คือวางไว้บนแดงๆ ตรงนี้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยอ่ะ อ่ะ โอ้ยไม่ได้ ลืมไปว่ามันเชื่อมได้ ถ้าไม่เชื่อมี่ก็เดี๋ยวซวย เดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย อ่ะเอ้ยมันเชื่อมไม่ได้อ่ะ ต้องอะไรมาแปะแน่เลย มันต้องวางไว้ข้างๆอย่างนี้ ถึงจะถูกเอารถไฟอีกตายฮะ ตาย ตายแล้วตายแล้ว สองไอพีบอได้ใช้ ผมว่าลบเกมนี้ไปดีกว่า เกมนี้ไม่ได้สปอนแล้วไม่ได้สปอนอะไรแล้ว เกมนี้ ถอด ตกลง ตกลงกันแล้วนะ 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 ตกลงกันแล้วนะสปอนไม่ได้ อ่า เท่านี้แหละ เฮ้ยมันเชื่อมไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ อ่ะวางไว้แล้วไป ให้ collective it ลองขับรถไปเฮ้ยขับได้ก็ขับได้นี่เออ แต่เหลือสามนาทีแล้วต้องรีบต้องรีบไปแต่เหลือสามนาทีต้องรีบไป ใช้เวลาทำตั้งเยอะเนี่ยสามนาทีครึ่ง แมนแมน ตอนนี้รีบไปอย่างด่วนมากตอนนี้ด่วนมากเลย อ่า รถเอ็กเพรสนะเอ็กเพรสเอ็กเพรสผมไม่ใช่สโลโอ้ยเอ้ยของเริ่มกระดุกกระดิกแล้ว ของเริ่มดุกดิกแล้วเอ้ย ของเราหล่นนะขอของอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นอย่าหล่นอย่าหล่นเท่านั้น ไม่นั้นเราซวย โอ้มืดด้วยอ่ะ ทีเนี้ย ของอย่าหล่นนะเด้อ อย่าหล่นนะเด้อเฮ้ยเบรก เฮ้ยคนนี้ก็เบรกเร็วเนี่ยเบรกเร็วมากเลยเบรกเร็วใครเบรกเร็วแม็กลาเรนิก อ่ะเบรกค่อยๆเบรกตอนนี้ค่อยๆเบรก ตรงเริ่มค่อยๆเบรกแล้วน้ำมันก็ประหยัดอยู่หน่อยๆตอนนี้ต้องเริ่มค่อยๆเบรกไป ไปอีกเอ้ยเหลือสองนาทีแล้วนาย เอ้ยเอ้ยเหลือสองนาทีแล้วเบรก เอาโอ้ไป ตอนนี้เหลือสองนาทีแล้วเด้อ เออ อย่าให้มันระเบิดข้างๆแล้วนะไม่น่าเราตาย เราต้องสปอนใหม่เอ้ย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 ของเกือบหล่น เอ้ยเหลือหนึ่งนาทีสบายมองเห็นด้วย เอ้ยไปเลยเอ้ยของเอ้ยของก็ไม่หล่นนี่ถึงแล้วถึงแล้ว เอ็กเพรส เบรก ไป สตาร์ท ดับ อ่ะ ออก เหลือเท่าไหร่ โอ้ เหลือ ก็เหลือตั้งเยอะนี่ เออ ไม่ต้องเชื่อมก็ได้เนาะ เอา แต่ว่าเอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้ ออกมาจากเบาะ โอเค ไป เออ แต่หิว แต่ความหิวอะ เอาของเข้าไปสิ เอาของเข้าไปสิ ขอบคุณนะ ที เอ็น ที เอาทีมา เดี๋ยว เขาต้องการ ที เอ็น ที เขาบอก ที เอ็น ที เอ้ย แล้วยิงรถได้ปะ สาม เอ้ย แล้วบาซูก้า อืม หันทางนี้ กระสุน เอ้ย เข้ารถว่ะ เออ เออ ลองปล่อย มันจับยากจังเลย จับยากจังเลยอะ เอ้ย มีเต็นท์อยู่ตรงนั้นพอดีเลย เต็นท์ เต็นท์กลางร่ม ลองเอาหน้าข่อยไปดิ หน้าข่อย ลอง ให้ห่วง ลองเอาเจ้านี้ไปดิ เฮ้ย มันไปทางนี้อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอ้ย มันติดอ่ะ เอ้า กระสุนหมด ชิบหายแล้ว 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 ชิบหาย ชิบหายแล้วตอนนี้ ชิบหาย แต่รีโหลดได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ชิบหายแล้ว หิวแล้วเว้ย ชิบหาย ชิบหาย ตอนนี้ชิบหายมาก แล้วครั้งหน้าจะมาสปอนเอารถกอล์ฟให้ดูนะครับ ตอนนี้ความชิบหายต้องหาย ว้าย โอ้ยระเบิดนี่ ความชิบหายต้องหาย เอ้ย เอ็กคาลิเบอร์ ตอนนี้ไม่เอา เอาอาหารก่อน โอ้ไม่มีอาหารอีก มิวแทน โง่มากเลยนะ โลภมาก ไม่มีปัญญาหาห่วงมา หาอาหารให้กินเลย ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะ เอาอะไรไม่ได้แล้วนะ นี่ ต้องทิ้งอะไรไปอีก ฮะ ทิ้ง เอ เค ดีกว่า ว่าเดี๋ยวต้องไม่เอา อะไรที่คล้ายๆ เอ็ม สิบหก อะ เอส พี เอ็ม ปะ หรือว่า เอส พี เอ็ม สอง ปะ ตรงนี้ลง ไป ลองไปที่ เจ็ดพัน ดูก่อน แล้วถ้าเจอบ้านก็ เอาปืนน้ำแข็งยิงก็ได้ เพราะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้บอสตัวนั้นอะมันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการรถอย่างนี้ด้วย เฮ้ยเบรก มีบ้านตรงนี้ มีบ้านใหม่จำได้ลงรถ เบรก เบรก อ่ะ ออก กระเป๋า โอ้หิวมากแล้ว จะทนอีก จะทนต่อไปไม่ได้แล้วนะ ทิ้งไป แล้วก็เอาอันนี้มาให้ฉัน เก็บกระเป๋าไปเลยไม่ใช้ ไอ้นี่แหละ อ่ะ หยิบมา เอ้ย มีเจ็ดสิบนัด มือแทน เออ มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว โอ้ เดินเล็กกี้ใครมาก ตายซะ เฮ้ย ไม่เป็นน้ำแข็งอ่ะ อ่ะ ไม่มีอีกตัวหนึ่ง จำได้ ที่เดินแบบคงเคงอ่ะ มีตัวเดียวเหรอ อย่าบอกว่ามีตัวเดียว ใช่ครับ โอ้โห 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 สารเคมีไปขายดีไหม เอ้ย โอ้ สิบห้านาที หาอาหารก่อน โอเค มีกระเทียม กิน อ่ะ เอานี้ กิน โอ้ เชื่อมได้นี่ อ่ะ กิน สบายขึ้นแล้ว ตอนนี้ เอา ทำไมมันปล่อยอะ ปล่อยตลอดเลยอะ อ่า เหรียญ เอ้ย วี แปด ชิงน้ำมันเครื่องด้วย ไปทางไหนอะ ทางนี้ อ่า เปิด โห น้ำ อันนี้อะ นั่นแหละ มีน้ำมันไหม โอ้ เรียบเลยอะ แล้วนะ น้ำมัน มีแก๊สสองลิตร โอ้ แต่ละอย่าง จะได้ไหมเนี่ย โอ้ ระเบิดยุง ระเบิดยุงสาร ระเบิดยุง เอามา มีทำไมเนี่ย ไม่อยากหยิบ เฮ้ย ลองเขี่ยตรงนี้ ว่ามีนี้ไหม จะหาออยได้ไหมเนี่ย หรือว่า มาดูกันว่าดีเซลจะมีกันไหมนะครับ เก็บได้ ตอนนี้อาหารเต็มแล้ว โอเค ยิง เอ้ย ลองยิงสารเคมีดู เอ้ย ไม่ดิ ยิงแก๊ส ยิงแก๊ส เขาเรียกว่ายิงแก๊ส จะระเบิด เอ้ย เอ้ย หาย หาย เอาหาย นึกว่าใจนี้ เราเนี้ย มันจะปล่อยปะ หายเหมือนกันนะ อ๋อ เดี๋ยว เรายิงเครื่องอะ ลองยิงเครื่องดู เครื่องต้องใช้หลายนัดนะ แล้วไม้ ไม้ เจกัน ลอง เอ้ย ประตูหาย ประตูก็หาย แล้วยิงรถอะ ยิงรถจะหายปะ ขอกันเถอะ ไม่หาย นั้นขอยิงระเบิดสารพิษ แล้วมันจะปล่อยมันเปล่า อย่าบอกนะว่า ไม่หายฮะ หมดแล้ว เอ เค ไม่เอาแล้วนะ โอ้ spawn มันนานเหลือเกิน อ่ะ เก็บ แบ็ค bye bye เจ้า เอ เค ฉันไม่เอา แล้วบอสตัวนั้นอะ มีข่าวเราจะบอกว่ามันมีอันนี้ด้วย มีอะไรรู้ปะมีด้วยกัน ไม่รู้ว่ามันมันจะยิงตรงไหม แต่มันยิงก็ยิงไม่ตรงนะ quest ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอะไร เฮ้ย อะไรก็อยู่เหมือนเดิมนี่ อ๋อ quest ยังอยู่ นึกว่า quest หายไปแล้ว มีกับ มีซื้อกับ quest แล้ว quest ยังอยู่ปะ quest เจ็ดพันจำได้ quest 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 โอ้พายุ มาทำไมเนี่ย ดีนะ ดีนะ เอาของมาส่งไม่มีอันนี้ อ่า quest ยังอยู่เปล่าห้าอ่าห้าพันเอ้ยเจ็ดโอ้ย โอ้ โอ้ อ่าเนี่ย quest เนี้ย quest ตรงเจ็ดพันอะ ไป ไปก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เอาอะไรมาก ไปก่อน ไปก่อน เจ็ดพัน เจ็ดพัน อยู่เปล่า อยู่หรือเปล่า อยู่ฮะ เรารถอะ เบรก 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 รถอะ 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 ยังอยู่ฮะ <laughs> รถยังอยู่ บ้าไปแล้ว เฮ้ยนี่คือเรื่องที่บ้าที่สุดเลยแล้วเนี่ย มีกับ มีซื้อกับ quest โอ้ดีมาก แล้วถ้าเราประกอบรถเสร็จอะจะให้เขา จะให้ปะ จะให้รถปะ ถ้าให้นี่คือสุดยอดมาก ตอนนี้ สามพัน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเบรก ตอนนี้เบรกเร็วมาก รถ รถเบรกเร็วมาก รถ รถของเราเบรกเร็วมาก สายล้อธรรมดายังเบรกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่สายล้อใหญ่ปุ๊บเบรก เบรกแบบเร็วมาก เหมือนเบรกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เบรกอะ มันเบรกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ประมาณเจ็ดสิบกว่าได้ หรือหกสิบ spawn นานมาก รอบนี้อะ โอ้ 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 หิน หิน โอ้ย หิน อ้ว spawn นานเพราะนี่แหละ spawn นานเพราะนี่แหละ นี่แหละคือการ spawn นาน แปดพัน เอ้ย แปดพันยังไม่หายจำได้ เนี่ยยังไม่หาย บายบาย เอาปืนกำนันมาให้ด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เออชนหินอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
โอ้ย
สเต็ก
ห้องจะสั่งแล้วเหรอ
ใช่ แม่นะกำลังจะไปสั่ง
ฮะ
กำลังจะไปสั่ง โอ้โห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  เออเออ เออโอ้ ลายมาเลยข้างหน้าเนี่ยเอ้ย ตอนนี้แปดพันแล้วนะ เบรกตอนเก้าพันเจ็ดร้อยก็ได้ โอ้โอ้เร็วมากเร็วมากโอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมากเร็วเกินแล้วเบรกได้แล้วตอนนี้ โอ้ยังเบรกได้นี่ ไปแล้ว
ห้องไป
ไปแล้วแมนเร็วมากฮะเร็วมากตอนนี้ เร็วมาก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 เร็วเกินไปแล้ว เร็วเกินไปแล้วเบรกแมน แมนแมนแมน เก้าพันแปดร้อยก็ได้ แมนแมน เบรกแมนแมน แมนแมนเบรกโอ้เบรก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 ตรงนี้เบรก เอ้ยนี่นะทัน ไป ตอนนี้ผ่านไปเลยนะไม่สู้นะเพราะสู้ตอนนั้นเราตาย ผมคือผมสงสัยว่าทำไมหินมันอยู่ข้างบนแล้วโจมันอยู่ข้างบนด้วย เบรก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 ก่อนตอนนี้ ยิงไม่ได้หรอกค่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้โจรโจรขวางถนนเอ้ยเกือบแล้ว เนี่ยนะ ตรงนี้นะ คือกระสุนมันมาจากข้างบนน่ะ ตรงนี้ไม่มาเอ้ยเกือบชน ถ้าชนมันมันจะมาอยู่ข้างบน จำได้เอ้ย ไม่มีโจรเลยนะจำเอ้ยเอ้ย ไป มา เสา เสาโอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว เฮ้ยแถวนี้แถวนี้ เฮ้ยบอกว่าแถวนี้ เอ้ยเบรก มาถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้เบรกใกล้ๆ เบรก นี่แหละ มาแล้วมาตอนนี้ มาไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า แกมาไม่ได้หรอก บอกเลยว่านัดเดียว ฉันบอกไว้ก่อนว่ามัดนัดเดียว ฉันบอกไว้ก่อนว่านัดเดียวสำหรับแก วิ่ง สาม นะ ไกลๆเลย ตุ้ม โอ้ย นี่แน่ นั่นแหละ หยุดยิงได้แล้ว ตายแล้วไม่ใช่เหรอ โหตายแล้วแต่ยังยิงอยู่ <laughs> ตายแล้วยังยิงอยู่ ยังไงอะเอามินิกันมันก็ไม่ได้ด้วย ตายแล้วแต่ยังยิงอยู่ คืออะไรจ๊ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาที ฮะ ไป ยิงรถฉันให้ได้สิ รำคาญมากแล้วนะ เบรก อี ฉิวเฉียด เอ้ย เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ขอแลกออซิส ทำไมมันเลื่อนอะ โห มา มาถึงนี่แล้วยังได้ยินเสียงยิงอีกเหรอ เบรก อ่ะ ดับ เอาปืนเลย โอ้ไม่มีม้านะ ตอนนี้โต๊ะไม่มี ชื่อว่า เอส อาร์ ขีด สาม เอ็ม ขวดหยิบไม่ได้นะ อ่ะ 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 ปืน มาเลย นี่คือรถบ้าน ที่ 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 ที่ขับแล้วมันพัง ที่ขับแล้วโดนฉีก โดนยิง อ่ะ แปะไปเลย เอา ต้องเอาอะไรออกอะต้องเอาอะไรออก เอาไม่เร็วกันออกเหรอ ติดไปเลย ติดไปเลย เอา ติด ติด เออ เออ อย่างนั้นแหละ โห แต่หิวมากแล้ว ต้องรีบไปหาอาหารอีกแล้ว หารหาร แต่นี้ก็ดีมากนะ ตอนนี้ วี แปด จะอยู่กับมือฉันแล้ว เพราะวิดีโอ วิดีโอทาวเวอร์ โอ้ย บ้าน บ้าน เบรก มีบ้าน มีบ้าน โอ้ย มีบ้าน เบรก เฮ้ย แอคติ้งมากเลย เสียงยิงยังมาถึงนี่อีกเหรอ แกยิงมาถึงนี่ก็ มากกว่านี้ไม่ไม่ได้ยินแล้วมั้ง อ๋อไม่ได้ยินแล้วโอเค เมื่อกี้ได้ยินอยู่ ลองยิงกันมั่งนะครับ ปืนที่ขาย เอ็ม สิบหก ที่ลอยได้ด้วย ดูซิว่าความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่เห็นนะคุณลอยได้ โอ้ลม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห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 มิวทัน จับ ทำไรทำไร ตายซะ ฮ่า วางปุ๊บมีอาหารไหมโอ้ยมีอีกตัว มิวแทนสบายนะสบายดีนะ หวังว่าสบายดี เออ มีอาหารไหม อันนี้อ่ะ อันนี้มีไหมมีน้ำอ่ะมีแก๊สหนึ่งลิตรเฮ้ยดีเอามาเติมหน่อย เติมหน่อยเติมหน่อยเติมเติมน้ำมันหน่อย น้ำมันเหลือโอ้ไม่ได้ปิดฝามาด้วยฮะ เหลือสองสิบเจ็ดไปไม่ถึงแน่นะ ไปถึงแน่นอน เปิดฝาก่อนเหรอ เปิดฝา เปิดฝาแล้ว หยิบปุ๊บขึ้นมา เติมน้ำมันเติมน้ำมันไม่ได้ เดี๋ยวถังนี้เติมไม่ได้อะ น้ำมันเหลือน้อยอะ เดี๋ยว ปิดไปก่อน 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 เอ้ยเอ้ยน้ำมัน โอเคยังดีหน่อย ยังดีหน่อย ที่ได้ มาเติมเลย ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ถ้าใครชอบทีมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ แล้วให้เงินไปไหมล่ะ โอเคไปก่อนนะ